สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำวิธีการสร้างไลน์กลุ่มเพื่อเอาไว้เก็บข้อมูลส่วนตัวหรือว่าข้อมูลindeemนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เราไปที่ไลน์นี้นะคะ คลิกไปหนึ่งทีค่ะ เสร็จแล้วเราจะไปที่คำว่าเพื่อนที่อยู่ด้านซ้ายมือข้างล่างนี้นะคะ เป็นรูปคนนี้ค่ะ คลิกหนึ่งทีค่ะ เสร็จแล้วจะเห็นคำว่าสร้างกลุ่มตรงนี้ไหมคะ คลิกหนึ่งทีนะคะ แล้วก็คลิกที่คำว่าต่อไปได้เลยค่ะ ข้างบนนี้นะคะ แล้วคลิกที่ใส่ชื่อให้หน่อยว่า indeem นะคะ indeem เก็บข้อมูลอย่างนี้ก็ได้นะคะ เรามีชื่อแล้วเนาะ เราคลิกคำว่าสร้างได้เลยค่ะ เราก็จะได้ห้องเก็บเอกสารของเราเรียบร้อยนะคะ แล้วให้เราคลิกที่คำว่าถ้าเราจะเก็บเอกสารเนาะ ให้เราคลิกที่คำว่าโน้ตตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกที่ตัวสีเขียวๆหรือกากบาทนี้นะคะ แล้วคลิกที่คำว่าโพสต์ค่ะ รูปดินสอ แล้วก็เลือกรูปที่เราจะเก็บไว้ได้เลยค่ะ อย่างเช่น อันนี้ อันนี้ นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่คำว่าโพสต์ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ คลิกโพสต์ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ข้อมูลที่เราเก็บไว้นะคะ ก็จะอยู่ตรง เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะว่า สมมติว่าเราเมื่อกี้เราสร้างไว้ที่ indeem อะไรนะคะ indeem เก็บข้อมูลตรงนี้ใช่ไหมคะ คลิกไปหนึ่งทีค่ะ แล้วเราก็จะไปที่แชทตรงนี้ ข้อมูลที่เราเก็บไว้มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ อยู่ที่โน้ตนี้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ